เขาเปลี่ยนโค้ชไม่ได้อะเนี่ย เมื่อกี้ผู้ชายมานั่งโค้ชแล้วอะ อ่า ดีมากดีมากตามสอนไปเรื่อย อ่า นั่นแหละนั่นแหละ เปิดไม่ได้ก็ดัน
เออมารอเชียร์เลยนะ เออเนี่ยมารอเชียร์เลยเนี่ย เออ พรุ่งนี้เดี๋ยวแข่งรอบ8ใช่ไหม รอบ8ของ รู้แล้วแต่ว่าพรุ่งนี้ใช่ไหมล่ะแต่นี่คือ8ของ13คือ8ของ13 โอเค จะรอดูถึงทุ่มนึงนะ ได้ค่ะ ได้ค่ะไม่ได้ต้องชนะด้วย ให้พี่ดูคนเดียวไม่ได้นะ
ไปไหนกลับยัง
อยากกินน้ำส้ม
อ่า
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ดีมากดีมาก สติอยู่กับลูกตลอด
5-0
อ่า
ไปแล้ว
มาลงมาละ
เป็นไงล่ะ
นิ่งๆไปเรื่อยๆนิ่งๆไปเรื่อย
เป็นไป 6-0 6-0
เป็นไงล่ะ
เอา17-0เลย
เฮ้ย
ๆเกือบไม่ถึงนะเมื่อกี้เข้าโต๊ะให้เร็ว
เกาหลีอ่ะ
โอ้ย
เขากดมานิดนึงเขากดมานิดนึง
ทำไม
เฮ้ยไม่เอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก
ท้องอยู่ไหม
ไม่เป็นไรเกมของเรานะเกมของเรานะ ตามเกมเรานะตามเกมเรานะคุมโต๊ะไว้
โอ้ยโอเคเลยตอนนี้
8-2 8-2
แข่งวอลเลย์บอกผม
8-2
ไอแลนด์ ไอแลนด์
สมาธิกับลูกนะดูลูกให้ดีจ้องลูกไว้
พากันไปแล้วเทนนิส เราเทนนิสเป็นกีฬาพิการใช่เหรอ
เออ
มั่ว ไอแลนด์ ไอแลนด์ น้ำท่วมอยู่ตอนนี้
โอ้
ถูกแล้วถูกแล้วดันถูกแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวมาเอาไป โอ้ จบเกมแล้วจบเกมแล้ว โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
ไม่เป็นไรทีนี้ดูลูกให้ดีเมื่อกี้ดันนะถูกแล้วแค่เปิดหน้าไม้ปรับหน้าไม้ให้ตรงกับน้ำหนักแล้วก็ดันเอา
เขามาไกลเขามาไกลเขาเล่นอีกนิดนึง
ตั้งสมาธิ
เออ
โอ้ หมดแล้ว หมดแล้ว เมื่อวานครับ เมื่อวานมา เมื่อวานตะโกนอยู่กับกูกาวอ่ะ
มาเลเซีย boleh, Thailand boleh.
เรียบร้อย เก่งมาก เชียร์เสียงดังมาก
ยอด โคตรดีอะ